เคียวเคียว เคียว
เคียว อันนี้มา มาเร็ว มา ดูนะครับ ความสามารถพิเศษของคีโอเราเพิ่งค้นพบมันวันนี้ นี่ดูเชิญชมครับ อ่ะน้องฟิล์ม
หนึ่งสองเฮ้ย
โอ้โห เป็นไงครับ โอ้โห
เก่งมากครับ
ไงความสามารถพิเศษของเจ้าคีโอครับ
หนึ่ง
ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นหมาโง่ธรรมดาครับ
ไม่สนใจแล้วครับ
คีโอมา คีโอ
เคียว
อ่ะอ่ะอ่ะดูครับ อีกหนึ่ง
สองสาม
หนึ่งช็อต
เฮ้ย
โอ้โห แม่นมากครับ
หนึ่งสองเคียว เคียว
อ่าคีโอคีโอ
หนึ่งสองเฮ้ย
โอ้โห พอแล้วครับ
เก่งมากเลยครับ ให้มันไฟหนึ่งทีให้ไฟทีฉลาดฉลาด
ไฟไฟไฟขอไฟครับ ไฟ
ไฟไฟไฟ
อ้าว
เอาเกาก่อน
อ่ะไฟไฟไฟครับไฟ
อ่า
เป็นไงครับเก่งไหมครับ
น่ารักมาก สุดยอด
เก่งจริงเลย
จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ